Yo quiero estar contigo.
สวัสดีค่ะเบลเองนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาโชว์ล้างหน้าสด คือมีหลายคนถามเบลเยอะมากว่า เฮ้ย หน้าขาวหน้าใสอย่างเงี้ยใช้อะไรแล้วหน้าดูเด็กมาก คำตอบของเบลง่ายๆเลยค่ะ นี่ใช้สบู่ตัวนี้นะคะ สบู่ลาพินต้า เป็นสบู่ที่มีสารสกัดจากสมุนไพรเนี่ย 100% เลย แล้วก็ไม่มีสารเคมีด้วย เรามาดูกันดีกว่าว่าแพ็กเกจจิ้งสวยขนาดเนี้ย ข้างในจะหน้าตาเป็นยังไง
ข้างในเป็นอย่างนี้ คือเบลแกะออกไปแล้ว เบลแกะออกไปใช้แล้วนะคะ คือข้างในอ่ะ มันจะเป็นก้อนใหญ่ ดูสิ ใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู มันสามารถแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด3ส่วน ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เบลใช้อยู่ก็คือ ส่วนนี้ นี่นะ ส่วนนี้ที่เบลใช้อยู่ ปึ๊บ เห็นไหม แล้วก็จะมีอีก2ส่วน คืออย่างนี้ คือแบบ มันก้อนใหญ่มากจริงๆ แล้วถ้าสมมติว่า ใครที่ ประหยัดอะ อย่างเบลตัดเป็น3ส่วน แต่
แต่เรามาล้างหน้าให้ดูกันเลยดีกว่าว่า มันดียังไง สบู่ตัวนี้ มีข้อดีตรงที่ว่ามันเป็นฟอง เป็นฟองแบบฟองอะฟองวิบเลยอะ
ทำความสะอาดได้ลึกล้ำลึกแค่ไหนเรามาดูกัน เป็นตัวที่เราใช้ประจำเช้าเย็นเลย ดูฟองมันดิ เห็นปะเห็นปะนุ่มมาก ไม่รอช้าค่ะ ปะลงที่หน้าเลย คือถ้าใครชอบฟองเยอะๆก็แล้วแต่เลยนะ คือขยี้ได้ตามสบายดูดิ ฟองมันหนามาก นุ่มด้วย
ถูไปเลย ก็ค่อยๆถูนะ แต่แบบเบลเพิ่งแต่งหน้ามาไงก็เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าแบบมันสะอาดแค่ไหน สะอาดจนที่แบบว่า หน้าเบลไม่เป็นสิวอะ ปกติหน้าเบลเป็นคนแพ้ง่ายนะ แพ้ง่ายมากๆ แต่ตั้งแต่มาเจอตัวนี้ก็แบบ หน้าก็ไม่ค่อยแพ้แล้วก็ ไม่เป็นผื่น
เวลา เห็นป่ะยิ่งนวดฟองยิ่งขึ้น ขึ้นเยอะด้วย ดู อ่ะ นวดต่อไป มันนุ่มอ่ะ นุ่มมาก ถูให้ทั่ว ไม่ใช่แบบถูแรงๆนะ นี่มันเป็นแบบวิบอะแก ถูเบาๆก็ work ละค่ะ ถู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  โอเค ทีนี้ถูคิ้ว อ้าวคิ้วความจริงเริ่มออกมา อ่ะ คราวนี้ถูแบบเต็มรูปแบบแล้วนะ มาดูกันว่า ดูสิ เหมือนคนพอกหน้าเลย
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันเลย
หมดแล้ว
ดี เห็นไหมคะ ว่าแบบ เครื่องสำอางหมดจดมาก ที่สำคัญ
เดี๋ยวมีทีเด็ดให้ดู เราอยากจะรู้ว่าแบบมันสะอาดจริงเปล่าอะไรเงี้ย แต่ปกติแล้วอะเบลก็ล้างหน้าอย่างนี้เลยนะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ cleansing เท่าไหร่ คือถ้าแบบวันไหนไม่ได้แต่งหน้าหนามากๆจริงๆก็จะไม่ใช้ cleansing ก็เสียเวลา อ่ะ เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อว่าแบบมันสะอาดจริง กด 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 กดใส่ไปเลย นี่นะแผ่นขาวใส เช็ดเลยค่ะ เฮ้ย เห็นเปล่าว่าแบบ ยัง
ขาวใสอยู่ เพราะฉะนั้น confirm ได้ไหมคะว่ามันทำความสะอาดได้ดีจริงๆ ไม่งั้นหน้าเบลคงไม่แบบไม่ขาวใสอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย พอล้างปุ๊บหน้ามันไม่แห้งตึง มันรู้สึกแบบ ชุ่มชื่นอะ fresh fresh
Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, boom.